แน่นอนละค่ะคุณผู้ชมคะกว่า สามสิบ ปีนะคะที่ดินทำกินของชาวบ้านที่บ้านย่าหนองหญ้าแก้วจำนวน สิบแปด ครัวเรือนนั้นต้องเผชิญกับปัญหาการบุกรุกโดยที่ชาวกัมพูชานั้นเข้ามาแม้ว่าไม่อาจใช้ประโยชน์ได้แต่ว่าชาวบ้านที่นี่นะคะยังคงจ่ายภาษีในทุกๆปีด้วยความหวังนะคะว่าสักวันหนึ่งพื้นที่ซึ่งเคยเป็นสิทธิ์ของตนเองจะได้กลับคืนมาอย่างชอบธรรมท่ามกลางความพยายามของกองกำลังไทยที่ยังคงเดินหน้าปกป้องอธิปไตยและสิทธิของประชาชนชายแดน
สมพรเพชรจิตอายุ ห้าสิบสี่ ปี ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าบ้านหนองหญ้าแก้วตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเผยว่าจับฉลากได้สิทธิ์ทำกินในที่ดินที่รัฐจัดสรรให้ได้มาเป็นหนึ่งใน สองร้อยสิบ ครัวเรือนที่โชคดีได้ทั้งที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินรายละ สิบสี่ ไร่
เพราะฉะนั้นที่ดินทำกินก็
อยู่โซนข้างนอกหมดค่ะ
ข้างนอกหมดเลย
อันนี้ในหมู่บ้านล้วนๆ
อ๋อ
อันนี้ก็คือถนน ตรงนี้จะเป็นจะเป็นสวนมะพร้าว ตรงนี้จะเป็นฐานทหารเขมร
ที่เขาใช้ชีวิตจน เป็นของเขาแต่ว่าตอนนี้รั้วก็ล้อมตามแนวปกติ
มันไม่ใช่เป็นของเขาค่ะ
กระทั่งเริ่มเข้ามาทำกินในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ลงทุนทำนาปลูกข้าวอยู่ราวสองปีจนมาพบว่าเพื่อนบ้านอีกจำนวน สิบแปด ครัวเรือนกลับถูกบุกรุกที่ดินทำกินจากชาวเขมรโดยมีกลุ่มทหารเขมรคอยสนับสนุนและแม้ว่าชาวบ้านจะยืนยันสิทธิ์เข้าทำกินอย่างถูกต้องกลับถูกไล่และข่มขู่
สิบแปดรายที่ยังทำกินไม่ได้ มันจะอยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ย เขาอ้างว่ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อนนะคะ เขาก็ไม่ให้เราเข้าไป พอชาวบ้านไปถากไปถางเขาก็ ประมาณว่าถืออาวุธเข้ามา มาไล่เราเสียงรถไถก็ไม่ได้ ก็คืออันนี้ก็คือทำกินไม่ได้ ไม่ได้ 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 หมดเลย สิบแปดราย
โดยทหารเขมรอ้างว่าที่ดิน สิบแปด แปลงเหล่านี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนที่ยังตกลงหาข้อยุติกันไม่ได้ต้องรอการพูดคุยระหว่างประเทศก่อนจึงจะสามารถสรุปได้ว่าที่ดินเหล่านี้เป็นของเขมรหรือของไทยแต่ชาวบ้าน สิบแปด รายก็ยังไม่ได้หมดหวังยังคงจ่ายภาษีที่ดินตามปกติทุกปีเรื่อยมาโดยหวังว่าในสักวันจะได้ที่ดินของตนเองคืนอย่างชอบธรรม
ส่วนมากชาวบ้านก็ถือใบเอกสารสิทธิ์น่ะถือไว้ เขาก็เสียภาษีทุกปีนะคะ อยู่มาไม่ได้ทำกิน ยี่สิบสามสิบ ปี เขาก็ภาษีทุกปี ของเราไม่ได้เข้าไปไล่เขานะคะ มีแต่เขาลุกเข้ามา ลุกเข้ามาแล้วทีนี้ของเราไม่ได้ไปไล่ ใจดี ก็เหมือนกับว่าอ่ะอยู่ไปก่อน อะไรประมาณเนี้ย มันก็เลย เป็นเหตุการณ์ที่ว่าเขาก็คิดว่าเป็นของเขา ลูกหลานเขาเกิดมาเขาก็ว่าของเขา แต่ถามว่าเดือดร้อนจริงๆน่ะ ตรงเนี้ย มันก็มีแค่บ้านสามหลัง ที่ว่าเดือดร้อนจริงๆ คนที่มาก็มีไม่กี่คนหรอก เจ้าของบ้านสองสามคนนอกนั้นก็มีแต่คนนอกพื้นที่ที่เข้ามา
เมื่อพื้นที่ทำกินที่รัฐจัดให้ไม่สามารถทำกินได้ ทางเลือกที่จะดำรงชีพอยู่ในพื้นที่แนวชายแดนต่อ ชาวบ้านส่วนใหญ่เลือกรับจ้างรายวัน บางส่วนลงทุนเลี้ยงวัวหวังมีรายได้หมุนเวียน โดยคาดหวังให้สถานการณ์จบโดยเร็ว ไม่ว่าจะใช้วิธีการไหน ก็ขอให้พื้นที่ชายแดนกลับมาสงบอีกครั้ง
พี่ทำนาจ้ะ พี่ปลูกข้าว พอปลูกไปปลูกมา ไปทำได้สองปี ปีที่สามเขาก็ไม่ให้เลย เราเข้าไปเขาก็ถือปืนมาไล่เราอย่างเงี้ย เราก็เลยทำไม่ได้ค่ะอยากให้จบไวๆเออจบแบบไหนก็ได้ขอให้จบไวๆที่สุด
จบแบบไหนก็ได้ขอให้จบ
เพราะว่าเราลำบากตรงที่เราเลี้ยงวัวเราทำนาเราทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็อยากจะให้มันเสร็จไปค่ะ จะยิงกันก็ยิงไปเลย จะสู้กันอะไรก็สู้กันไปเลยขอให้มันจบไวๆอะค่ะ
และในที่สุดด้วยความพยายามของกองทัพภาคที่หนึ่งโดยกองกำลังบูรพาในครั้งนี้ ช่วยให้ชาวบ้านได้มีความหวังได้ที่ดินของตนเองคืน
ถามว่าดีใจไหมดีใจที่ ทหารท่านทำได้ในปีนี้ ดีใจที่เราจะได้แผ่นดินเรากลับคืน เราก็ต้องอยากได้เพราะของของเรา
และสำหรับกรณีบ้านสามหลังรอยต่อบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วและบ้านหนองจาน เป็นเขตแดนของประเทศไทยอย่างชัดเจน ที่ผ่านมาไทยอนุโลมให้อยู่ได้ตามหลักมนุษยธรรม เพื่อช่วยชาวเขมรที่ลี้ภัย ซึ่งความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว พื้นที่เหล่านี้เป็นเขตแดนไทย โดยมีหลักฐานแสดงอยู่อย่างชัดเจน ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน